ทุกคนพ้อเห็ดเผิ้งยักษ์จ้า สามดอกหนึ่งคือจะบ่ได้แล้วทุกคนนี่ เห็ดเผิ้งยักษ์ทุกคน สี่ดอกจ้าทุกคน แต่ว่าดอกสิได้ดอกเดียวจ้า เห็นบ่ อยู่ในฮกไม้นะจ้า เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งดอกนี่ ยักษ์อีหลีนะ หวานบ่ออก บ่ออกว่าซั่น หม่องนี้ว่าสิมาหาเลาะเบิ่ง เพีย ยักษ์อีหลีพี่น้อง อู้ บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย ขออภัยเด้อจ้าเด้อ แต่ว่ายายวีก็เอาไว้ให้มัน พุ้น ดอกนี่เบิ่งอีกก่อนจ้า บ่มีคนเห็นบ่พี่น้อง มันสิติดทางไหมพุ้นน่ะ พ่อใหญ่เดลิกกับกีฬายืนพะวออยู่พุ้นจ้า บ่ได้ทุกคน บ่เป็นหยังจ้า เอาไว้มันเกิดปีหน้า ขยายพันธุ์ต่อไปทุกคนนี่ บ่เป็นหยัง แต่ว่าอันเดวีเอาออกมาก็ปิดฮูไว้จ้ะนี่ ถอดถุงมือแล้วนะ สิย่างไปหม่องอื่นจ้า ดอกนี่โอเคจ้า เพียพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ กล้องว่านั่น โอ้ย บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย กวางแหม เป็นกวงกวง Hast du gehört? ยักษ์ใหญ่พี่น้อง ยักษ์ใหญ่ เพีย เดียโอเคนะเดีย เออ ยักษ์พี่น้อง เห็ดเผิ้งยักษ์ เดีย just โอ้ เดีย zwei Stück noch hier, zwei Stück.
Come down there because she won't go.
เออ โอเค สองดอกพี่น้อง มาพ้ออีกแล้ว สองดอกพี่น้อง ฟันบ่ออก ว่าซั่น พ่อใหญ่เดลิกว่า วีฉันลงมาบ่ได้แล้ว กีฬาบ่มา เฮีย เดีย <laughs> เดีย เฮีย <laughs> จักสิได้บ่ได้อีกห้าดอกพี่น้อง เอา โอ้ย ขาได้อยู่นะทุกคน เดี๋ยวจะเล็มเอาขาจ้า เป็นไร จะเล็มเอาขา โคตรสตึกเดีย แซ่โคตรคุ้มอ่ะ พี่น้อง ดอกนี่ดอกแฝดจ้ะ ยายวีสิเล็มตัดเอาจ้ะ ปิดฮูไว้ก่อน ดอกนี่ก็จักจะได้บ่ทุกคนเลย เกิดมาท่ากินหมดเลยจ้ะทุกคน กล้องบ่ผ่านทุกคน โอเคได้อยู่จ้ะนี่ หุ่นดอกหนึ่งทุกคน แต่ว่าคงจะนั่นหมดแล้ว เกิดอยู่หนทางเลยทุกคนพี่ งามๆ จ้ะ And see, I see an der Ecke auch der, das ist an der. Das keiner. Nicht an. Oh. Der, guck mal, was ist so. <laughs> Guck mal da. Alles gefährt hier, ne?
มีดอกเดียวเลยทุกคนเดินนี่ เดินเห็ดเผิงหวานจ้ะเนี่ย กีฬา
Ja, warte, oh, Mama. Oh, lieber dich auch. Ja. อันนี้แม่นบ่เคยนี่
ใช่ปิน
มันเผาแล้วนี่
เห็ดเผิงหวานบ่ I forget ปูยปินคือหมานแท้มื้อนี่ปิน อันนี้บ่เอาแล้วทุกคนนี่มันใหญ่โพด
สมกับปีนเขาอยู่
เออ เอาหมุนจ้าหมุนทุกคนปิน ตัดแม่สูตัดขาออกงามๆเออ ป้าดเห็ดแฝดทุกคน เดี๋ยวนะ ปินปูบกูจูกัน ป้าดตันๆด้วยปินเห็ดแฝดปินเอาตัดเอาเนี่ยตัดเอาเนี่ยสูเดี๋ยวจะปิดหูไว้ อ๋อแม่ตัวก็สิได้กินเพื่อนเลยปินนี่ มันกีฬาไปหมุนอะไรตรงนั้นนั่นน่ะ เพราะยังเดี๋ยวลีกเห็น <laughs> ทุกคนเห็ดเพิงอันขาแดงหลายหลายจ้ะ หมานจ้ะทุกคนเพีย มันชุ่มแหมมันชุ่มก็ออกบางดอกนี่งามค่ะเพีย เห็ดเพิงขาแดงทุกคน บ่เบิ่งดอกเด้อเหี่ยวโลด มีคือกัน เห็ดเพิงทุกคนเห็ดเพิงขาแดงจ้า จ้าทุกคน สองพี่พินมาเบิ่งพี่กำลังเสียบเลยซ้ำนี่ปินนี่ ตัดเอาด้วยปินตัดเอาตัดใส่ขาซัดทิมใส่กระต้าเขาพร้อมก็ได้ปินเพราะว่าเห็ดโตสิบ่ได้อันเละพานปานใด สิใส่ขาเขา
คุณได้คุณโอ้คุณได้คุณได้คุณได้
เดี๋ยว
สองดอกคุณน่ะ
ปินใส่เออเอา
สองดอก
อุ้ยงามเลยเนาะปินเนาะสะอ่อนเนาะบางเนี่ย ดอกนึงเถ่าปินบ่เอา เขาสิลงไปเอาตรงนั้นเด้อเขาเห็น บ่ได้กินง่ายๆเด้อนี่ บ่ได้กินง่ายๆเด้อปินเห็ดอันนี้บ่เห็นปานใดนะเห็นก็บ่หลายปาดข้างล่างอีกปินลงไปกันเด้อ บ่มีมือใส่เจ้าของก็เป็นบ้าบ่อันเอากระตาลงมานำ งามๆทุกคน เห็ดเพิงขาแดงเพียพี่น้องเบิ่ง เส้นละดอกนึงอยู่นี่ ลืมเอากระตะกร้าลงมาทุกคน
หนูบ่ได้เอามาว่างอยู่หั่นแหละถุงหนูก็ว่าง <laughs> ข้างหิวเลย
<laughs> หอบเอาวันนี้เอาหอบเอาวันนี้ปิ้น เอาใส่กระต้าเขาก็ได้เด้อปิ้นเด้อ เสร็จละดอกนึงอยู่นี่มันบ่เห็น <laughs> พี่ก็ได้
ไม่บัง
สอนบ่สอนบ่ปิ้นมันน้อยงามนี่เนาะ
เออ ไม่บัง
สองดอกเฮียงกันแม่ บาดขาไงตันตัน
จอบอยู่หนูบ่เห็น มันว่ามันเขาเลย แค่เครื่องเดียวนึง
<laughs> หอบบ่ได้ปิ้นหมวกหักเห็นบ่หมวกหักเบิดเห็ดบ่งามหมวกหักออก อันนี้เฒ่าโพดบ่เอาดอกนี่ปิ้นเฮาว่านี่ อู้น้ำอยู่บ่เฒ่าดอกเว้ย เบิ่งอีก ป้าดมันโด่งเห็ดอันนี้ตัวนี้แม่ มันเห็ดแต่ดำบ่บ่แม่นปิ้นบ่แม่น เห็ดเพิงขาแดงหลายทุกคน
ใช่เลย
เพียดอกใหญ่ๆงามๆเลยนะปินขามัน
เจ้าก็ตาดีแต่
<laughs> ขามันตันๆ
เจ้าก็เห็น
มันก็งามอีดีเด้อปินบ่งามเล่นๆนะ เพีย
แต่ว่าอยู่ใส่หนูคือบ่
เพียสามดอกพุ่นน่ะ
โอ้นี่ โอ้สมอง
ตัดทิ่มซะนี่เลยพี่นะ
โอ้ย
ปวดโพนะ ปิน ตอนเขาเก็บเห็ดได้ไหมกล่องมันสั่นเขาดีใจน้ำเห็ดปิน ปาดก็หมานแท้พี่ปิน เนาะบ่ได้หนึ่งเขาก็ได้หนึ่งแหม
ตัดขาตัดขานี่ล่ะ
พี่มันน้อยโพดไหมปินเขาว่าตัวว่าบ่แต่มันอร่อยนะเขามักทอดใส่ไข่ปิน
เดี๋ยวหนูสิไปทอดใส่ไข่ให้กัน
ทิ่มใส่ในกระตาก็ได้เด้อปินเพราะว่าตัวหลายเห็ดมันสิเน่า ระวังกูเอิ้นขวดน้ำ ใส่เก็บเอารถเนาะนี่เนาะก็ได้เนาะนี่
เก็บเอาเลย
พี่งามๆ
ดอกมัน
แซ่บนะปินแซ่บนะ ตัวกินแล้วตัวจะติดใจเห็ดอันนี้เขามัก
นั่นแหละหนูเห็นแต่เขากินหนูก็อยากลองกินคือกัน มันเป็นแนวใด
เราก็จะมีขึ้นไปอีกหมองนึงหมองหันขึ้นไปเนี่ยอ้อมไปหาพ่อใหญ่เดลิก ทิมใส่ตาด้วยปินทิมใส่ตาเลย ของตัวเบิดละมื้อเนี่ยว่าต้องอันนั้นเลย
เฮ้ยคือบ่เอาไว้รูด
เอาไว้ยังแต่จะเอาเห็ดเพิงบานก็สิ
แบ่งไว้ก็ได้
บ่แน่ก็สิสองดอกเพราะว่า ไม่ได้ตู้เย็นอีกพร้อมผุ่นซุ้มนึงปินผุ่นซุ้มนึงเดี๋ยวเอามองนี้ก่อน จ้ะ เสียงมีคนยางปิน
งาใหม่หัก งาใหม่มันหักซื่อๆ
เนี่ย หน่อยนึง <coughs> ตอนตื่นเห็ดเผิงหวานปิ้นลูกอม
ลุกมา
ลูกอมลูกอมเอียงก่อนลูกอมอันนั้นนะ
เออ
พุ่งออกจากปากเลยมันงามโพดเนาะสูน้อยมันบ่มันงามโพดแม่โอ้ตัดคนละอัน
โอ
ไป้ ปิ้นถือกระตาไปหั่นน้ำหน่อยเด้อ
จ้ะ
โอเคเอาจะ เห็ดดำ
ยังดอกไงก็หนีได้หนิดอกนี่
เนี่ยเดินมันเลยปิ้นเนี่ยเห็นบ่ เดี๋ยวเดินมัน ลงไปนี่ก็แม่น
ใบใหม่ก็เข้าไปใหม่ มันว่าทางคนไทยแล้ว
ถ่ายแล้วปิ้นถ่ายแล้วเห็นบ่ เขาเก็บเขาตากแห้งไว้อยู่นะมีอยู่นะปิ้นนี่
ติ
อยู่อันเค้นเลย อยู่เค้นเลย พูดน่ะปาดปิ้น
ได้ไป
เห็ดตะไคร้เอาบ่ไปแกงนะจะได้บ่
เอามาดิล่ะ
เห็ดตะไคร้
หนูสิได้
ดอกม่วง
เก็บทุกแนวโลด
พุ่นกำลังออกพุ่นเต็มเลยสิเก็บฮอด
หนูสิได้รู้จัก
เพราะวันถ้ามันดอกใหม่ก็บ่ต้องเอาไปแล้วปิ้นเอาไว้ได้เก็บฮอดอันอีหยังก็พฤศจิกาพุ่นน่ะ
อืม
เนี่ยอันเนี้ย
เอามาเถอะค่ะ
เอาอยู่ติงสิเดี๋ยวปิ้น
จ้ะ
บ่ต้องเอาเลยเอาเห็ดมันปูเนาะ
อืม มันปูกัน
นี่กำลังน้อยๆจุ่มๆเนี่ย กีฬาเป็นไงโอเคป่ะตัวว่า ไปไหนไปด้วยรู้จักหมดนั่นน่ะ
เออ ดี
ไปเกียงทอดซื้อไข่สุลูกกินปิ้น
ลูกว่าแม่หนูบ่กล้ากินเด้อซั่นว่าเออบ่เป็นหยังลูกเอ้ย
บ่
อย่าญาติแม่ต่อ
เพิ่นย่านเพิ่นบ่ยังติ
เป็นย้านไงว่าย้านหยังแม่ยังอยู่อยู่นี่
นี่จะปิ้นอันนี้เอาว่าเออ เฮ็ดเพิ่งพันให้ลูกกินโลดบ่เป็นหยังมีวิตามิน
อืม
ต่อเฮ็ดอันอื่นเขาก็บ่กล้ากินบางคนเขาก็จะแพ้เขาก็บ่ต้องให้เขากินนำดอก โอเคแล้วเนาะ มืดไหมพี่น้อง เกิดอีกแล้วมองเก้าได้นี่พี่น้องเฮ็ดดำขาสูงเห็นบ่ ได้น้ำจะเกิดอีกแล้ว เกิดในบ่ทันหลายพี่น้องเห็นบ่ คงจะฮอดพฤศจิกาได้เก็บน้ำเพิ่นอีกอยู่ดอกจ้ะนี่ มันจะ ไฟออกพี่น้องเพราะว่าอันนี้ ไอ้อะไรนะ มันมืดจ้ะ มันมืด โอ้ย ออกไปพัดจ้ะพี่น้อง พี่น้องกำลังออกอีกหลายจ้ะ ออกไปแล้วรอบนึงนะนี่ยายหวีเก็บไปแล้วรอบนึงจ้ะนี่ อันนี้ก็เห็ดอันนาแหล่พี่น้อง นาแหล่นาดำไป ยายหวีบ่เอาจ้ามานี่ มึงเนี่ยมันกำลังออกจ้านี่ จะได้เก็บอยู่ดอกจ้าฮอดพฤศจิกาอยู่ดอกนี้มึงทรงนี่ อาทิตย์หน้าฝนก็สิมาอีกพี่น้อง จ้า เห็ดขาส้มจ้า